สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ สากล Channel นะครับ วันนี้ ก็มาให้ปุ๋ยทางใบนะครับสำหรับอ้อยนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่2นะครับ ประหยัดนะครับ ประหยัดปุ๋ยเม็ดนะครับ ให้ปุ๋ยทางใบแทนนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็ใส่ แค่20 ซีซีนะครับ อันนี้ยังไม่กล้าบอกยี่ห้อนะครับ ปีนี้ขอเอาไม่เยอะครับ ขอไร่ละ30 ตันนะครับ อันนี้ก็10 ซีซี บวกด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ นี่ผมใส่ บวกไปเลย เป็นบำรุงนะครับ บำรุงต้นอ้อย แล้วก็ ถังนี้ก็ประมาณ25 ลิตรนะครับ ผมก็จะเติมน้ำให้เต็มเลยนะครับ ง่ายๆครับ นี่ก็เป็นการ ให้ครั้งที่2นะครับ เป้าของผมก็จะประมาณ3ครั้งนะครับ ปีนี้ แต่ว่าถ้าอ้อย ดูดีนะครับ ยังพอยังฉีดได้ ก็จะฉีดไปเรื่อยๆนะครับ ดูสภาพครับ อ้อยครับ ให้ปุ๋ยน้ำอย่างเดียวนะครับ ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยเม็ดนะครับ ดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ครับ ก็สูงแล้ว ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับปุ๋ยน้ำ เขียวนะครับ ใบก็เขียวดี พื้นที่ก็ประมาณ12ไร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตามโปรแกรมที่ฉีดทั้ง ปุ๋ยน้ำ แล้วก็ปุ๋ยเม็ด ผมจะลงปุ๋ยเม็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนครบกำหนด ฉีดปุ๋ยน้ำสัก3รอบนะครับ ถึงจะลงปุ๋ยเม็ดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ถ้าตามระบบปุ๋ยน้ำนี่ว่ามันจะได้กี่ตันนะครับ ผมคิดเล่นๆนะครับว่า อาจจะได้ไร่ละ30ตันอยู่นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีฉีดกันนะครับจะฉีดยังไง แล้วก็ให้ต้นไอ้ฉีดเพิ่ม